ครับขณะนี้11เวลา 11:01 น.นะครับ 11:01 น. สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ เวลา 11:01 น. นะครับก็ขณะนี้หลวงตาท่านก็ ใกล้จะถึงที่พัก ท้าช่วงเที่ยงแล้วนะครับ ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ จุดนี้จะมีสัญญาณนะครับ บ้านห้วยโป่งการ นะครับบ้านห้วยโป่งการ นะครับขณะนี้หลวงตาท่านธุดงค์มาถึงบ้านห้วยโป่งการนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน
น้ำยกขึ้นนะครับ
เตรียมยกน้ำนะครับ
ขวาแม่ ไม่ต้องก้มก็ได้นะครับ
ยกนะ
โอ้แล้วไม่ได้โอ้นี่ละโอ้นี่ละ เขากัดเจนี่นี่กัน เดี๋ยวพาลงใจ ดีนะ
นะครับนี่ก็บ้านห้วยโป่งการนะครับ บ้านห้วยโป่งการตำบลผาปอง อำเภอเมืองนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอน
วัดที่นี่ ไม่ ที่เราเป็น ที่มนต์
วัดที่ พระอาจารย์ท่านได้นิมนต์หลวงตาท่านพัก นะครับแต่ว่าหลวงตาท่าน นี่อยู่ข้างหน้านี่นะครับเนาะ วัดที่พระอาจารย์ท่าน นิมนต์หลวงตาท่านได้แวะนะครับแต่ว่าหลวงตาท่านไม่ได้แวะนะครับ ทางขึ้นอยู่ฝั่งซ้ายมืออยู่ด้านหน้าโน้นนะครับ ตั้งแต่ หลายปีแล้วนะครับที่หลวงตาท่าน ได้ธุดงค์มารูปเดียวนะครับ ได้มาพักที่วัดท่านนะครับ นะครับอยู่ด้านบนนี้นะครับ นะครับสำนักสงฆ์นะครับ ห้วยโป่งการนะครับ
เดี๋ยวจะไปดูไอ้
ครับ
เคยมาเห็นว่าหลวงตาเคยมาพักเด้คนไปวังเช้านี่เด้
หลวงตาเคยมาพักครับ สำนักสงฆ์ห้วยโป่งการนะครับเนี่ย ที่หลวงตาเคยมาพัก
เคยอยู่บอก
ที่เคยมา ปี 5 ปีที่แล้ว
เห็นลงไหม
หลวงตาท่านมองดูว่า มองดู
ขอโทษเจ้าค่ะ
ใช่แล้วหลวงตาท่านบอก
5 ปีที่แล้วผมเนาะ ย่างมาตอนนั้นกำลัง
หลวงตาท่านมองดูหลวงตาท่านบอกว่าใช่นะครับใช่ท่านจำได้แล้วนะครับ
เดี๋ยววางไว้เลยนะครับเดี๋ยวมีจะมีที่มาเก็บนะครับ
ด้านหน้านี่ก็มีภูเขานะครับ
ดอกไม้เอาเก็บไปบูชาที่บ้านเลยนะครับ ดอกไม้ไปบูชาที่บ้านเลยนะครับดอกไม้ บูชาที่บ้านเลยนะครับน้ำก็เก็บไว้ดื่มเลย ดอกไม้ไปบูชาที่บ้านเลย
นี่ก็เป็นยายธรรม บ้าน ห้วยโป่งการนะครับ ที่มารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่น สาธุสาธุครับ
ตัวนี้เอา
ข้างหน้าอีกเด้อ ดอกไม้กับน้ำ น้ำไปกินที่บ้านเลยนะครับดอกไม้ไปบูชาพระที่บ้านเลยนะครับ
หลวงตาท่านร้องดังเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ยกมายกมายกมายยกมา
<laughs> หลวงตาท่านไม่รับปัจจัยนะครับยายธรรมทุกท่านทุกคน ให้เก็บปัจจัยใส่กระเป๋าไว้นะครับ สาธุครับ
โอ้ปี5 ปี 5 ปีครับ 26 26 26มันบอกเขา26เขา26คือลงไปที่26ห่างจาก ที่สองอะไรที่สองเนี่ย ถอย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 ลงไปเลยเนาะถอยลงไป
ไปเดินน้อยบอกมา
เป็น26บาท เนี่ยนะ 26ไป
กาญจนบุรีเหรอ
ก็เราคำนวณแล้ว ไหนไหน26ต้องไหนไป เนาะ
บอกว่า FC ครับ หนูมาถึงนานหรือยังเนี่ย
เพิ่งมาถึงแล้วมาเดินตาม
รู้อยู่พี่ รู้อยู่ไหม จะเดินกี่วันเนี่ยเล็ก
ไม่รู้ครับ
ฮะ
ไม่รู้ก่อนว่าแม่มีงานครับ
อ๋อถ้าแม่มีงานก็ได้กลับใช่ไหม เอาเลยคุณแม่ขอบคุณครับ ฮะ นี่ก็เป็นลูกชายพี่มิมี่นะครับ วันนี้ท่านก็พาลูกๆแล้วก็พี่น้องทางสุรินทร์นะครับมากราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นนะครับแล้วก็ มาร่วมเดิน ตัวเล็กแม่อยู่ไหนอะตัวเล็ก
อยู่บนรถครับ
อ๋อ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับ ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ